เสิร์ฟความน่ารักแสบซนของน้องมิริน ตัวตึงแห่งภัทรฟาร์ม เช้าเช้าอากาศเย็นป๊าภัทรจัดข้าวเหนียวนึ่งอุ่นๆ ป้อนเติมพลังให้กับลูกสาวก่อนเลย ได้พลังแล้วแถมมีคนเยอะมิรินก็เริ่มโชว์ออฟเล่นน้ำสะบัดป๊าภัทรก็เล่าเรื่องโป่งดินโป่งเกลือแร่ตามธรรมชาติให้ฟังไป ระหว่างนั้นหนูก็ทำท่าทางประกอบ น่ารักจนทุกคนต้องยิ้มตาม ทั้งแสบซนทั้งน่ารักแบบนี้ใครเห็นก็อดเอ็นดูไม่ได้เลยจริงๆสำหรับใครที่อยากสัมผัสความน่ารักของน้องมิรินและครอบครัว พร้อมบรรยากาศอบอุ่นที่ร่มแดนช้าง สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือวางแผนเยี่ยมชมได้ที่เพจร่มแดนช้างได้เลยค่ะ
บนบน อันนี้เป็นข้าวนึ่งข้าวอุ่นข้าวอุ่น นึ่งมา นอกจากอุ่นแล้วคนขายคือป้าเจ้าของ นาชื่อแม่อุ่นหนู เบาๆ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะบนบนบน บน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 
มิลิน
นี่จะกินป้ายพัทระละ บ้านหนูมา อ่ะตัวนี้อ่ะแม่ของแม่ บนบน
Sticky rice.
บนบน หายไปกับมือ ยาว คนตัด ไม่ว่าคือ ใครจะไม่ล้างไม่ดี นั่นนะ แล้วก็ปล่อยไหลเดี๋ยวปล่อยไหลปล่อยไหลตามกระแส คือที่ปล่อยไหลเพราะว่ารู้ไงว่า โปรแกรมมีคน มันจะอยู่อยู่คุณแม่เราแล้ว อ่าอันนี้ถ้าได้ได้นะผมว่าโอเคแต่เพราะเราพูดเรื่อง mineral สวัสดีครับเช้านี้ผมมีเรื่องราวของช้างนะครับการดำรงชีวิตนะครับการใช้ชีวิตของช้างแล้วก็เป็นเรื่องราวของพฤติกรรมตามธรรมชาตินะครับใน เรื่องที่เราน่าจะเคยได้ยินมาแล้วบ้างนะครับก็คือเรื่องของดินโป่งนะครับหรือว่าโป่งเกลือแร่ที่ช้างเขาจะ หาเจอด้วยตัวของเขาเองนะครับสิ่งที่เราคุ้นก็น่าจะเป็นเรื่องของดินโป่งที่เราเชื่อว่าอยู่ในป่าลึกนะครับแล้วก็ช้างเขาจะเปิดหน้าดินนะครับแล้วก็ใช้งาเปิดหน้าดินหรือว่าใช้เท้าเตะเปิดหน้าดินนะครับแล้วก็ หยิบจับกินดินโป่งหลังจากที่ช้างได้ใช้ประโยชน์จากการหยิบจับกินดินโป่งแล้วช้างก็อาจจะเดินทางต่อนะครับสัตว์ที่มีขนาดเล็กลงมาตั้งแต่กวางนะครับ กระรอกหนูนกนะครับก็อาจจะเข้ามากินดินโป่งต่อจากช้างซึ่งถือว่าช้างเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีส่วนสำคัญในการ สร้างประโยชน์ให้กับสัตว์นะครับอื่นๆเราเรียกว่าเป็น keystone species นะครับ ดินโป่งที่เราเข้าใจกันแล้วก็ได้ยินมาตลอดเวลาก็คือดินโป่งที่อยู่บนภูเขานะครับแต่ว่าตอนนี้ที่อยากจะให้เห็นก็คือเรื่องของดินโป่งหรือว่าโป่งเกลือแร่นะครับที่ไหลมาจากซอกหินตามธรรมชาตินะครับเราใช้ประโยชน์จากการชื่นชมครอบครัวแม่โมลาทางด้านขวาน้องมิลินอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็แม่คาปาด้านซ้ายนะครับดูพฤติกรรมตามธรรมชาตินะครับทั้งหมด ปักหัวไปที่หน้าผา นะครับแล้วก็ใช้งวงไม่หยุดเลยในการเลาะเซาะนะครับควานหานะครับโดยเฉพาะน้องมิลินเนี่ยก็ฉลาดพอที่จะรู้นะครับว่าตรงกลางเนี่ยก็เป็นเรื่องของเกลือแร่นะครับเป็นเรื่องของมิเนอรัลเกลือแร่ที่ไหลมากับน้ำนะครับไหลมากับซอกหินนะครับเอากลายเป็น เด็กลิงปีนผาอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมพูดแข่งกับเสียงน้ำตกนิดหน่อยนะครับคือเดี๋ยวซูมไปข้างบนนะครับเห็นไหมครับว่ามี น้ำตกไหลมาจากซอกหินนะครับแล้วก็ในกระบวนการไหลผ่านซอกหินเนี่ยมันก็นำพามาซึ่งเกลือแร่นะครับผมก็ไม่ได้สามารถระบุนะครับว่ามันจะเป็นเกลือแร่ชนิดไหนบ้างเอาเป็นว่ามันมีเกลือแร่ยกตัวอย่างเช่นแคลเซียมนะครับหรือว่า ธาตุเหล็กนะครับที่อาจจะอยู่ในซอกหินเอามิลินแล้วก็ไหลเข้ามาตามซอกหินตามลำธารธรรมชาติซึ่งเกิดขึ้นอย่างมากในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไอ เกลือแร่หรือสินแร่ต่างๆนะครับซึ่งน่าจะมีหลากหลายชนิดเนี่ยแหละก็มาสะสมอยู่ตาม ลำธารแล้วก็ซอกหินสังเกตไหมครับว่าตรงนี้เป็นหน้าเขื่อน แล้วความที่มันเป็นหน้าเขื่อนเนี่ยก็จะมีการหยุดนะครับของของทรายของเกลือแร่สังเกตแม่ๆนะครับ ก็น่าเข้าใจได้นะครับอย่างแม่คาปานี่ก็เพิ่งคลอดลูกเนาะเพราะคุณแม่ทั้งหลายเวลาเรามีลูกหรือว่าตั้งท้องเนี่ยก็ลูกเราก็ดึงจากเราไปเยอะนะครับสังเกตไหมแม่ๆหลายคนก็จะมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนนะครับคุณหมอก็จ่าย แคลเซียมเสริมหรือว่าการดึง ธาตุเหล็กนะครับธาตุเหล็กเอาไปใช้ในการ ในการรังสรรค์สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าลูกเนี่ยแหละครับในขณะเดียวกันช้างท้องอย่างแม่ โมลานะครับก็น่าจะต้องการแคลเซียมเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีพฤติกรรมการล้วงการหยิบกินของเกลือแร่และแคลเซียมของช้างแม่ช้างทั้งสองเชือกนะครับคือแม่คาปาเนี่ยคลอดมาแล้วก็คือน้องมิลินนะครับแล้วก็แม่โมลาซึ่งเราเชื่อว่าแม่โมลาตั้งท้องอยู่นะครับอุ้ยสังเกตดีๆเห็น contraction ไหมครับเห็นการขยับตัวของช่องท้องแม่โมลาไหม หน้าที่ของคนเลี้ยงก็คือเฝ้านะครับ จะไปเร่งรีบมากก็ไม่ได้เฝ้าใจเย็นหน่อยนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ช้างได้ ดำเนินกิจกรรมของตัวเองซึ่งเขารู้นะครับว่าร่างกายเขาต้องการอะไรร่างกายของช้างขาดอะไรแล้วก็มีแหล่งตรงไหนที่เขาจะหยิบจับได้นะครับเพราะฉะนั้น การที่เราเห็นช้างมีพฤติกรรมหยิบกินดินหรือว่ากินเกลือแร่เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติส่วนความกังวลว่ากินเกลือแร่แล้วจะป่วยท้องเสียท้องเดินหรือว่าเป็นบิดในลำไส้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเอ่อสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหรือว่าพวกจุลินทรีย์ แบคทีเรียเชื้อโรคอะไรต่างๆที่มันจะเข้าไปในร่างกายช้างซึ่ง มันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วเราก็หลีกเลี่ยงได้บ้างหรือหลีกเลี่ยงไม่ได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้น คุณภาพของ เกลือแร่หรือดินที่ช้างหยิบจับมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับแล้วก็เรื่องของภูมิคุ้มกันกระบวนการที่จะใช้ ย่อยนะครับมีโปรไบโอติกในลำไส้ในกระบวนการย่อยของช้างก็จะเป็นตัวชี้วัดนะครับแต่ที่แน่ๆคือ หลายสิ่งเนี่ยเรามองว่า น้ำตกนะครับที่ไหลลงมาผ่านซอกหินแล้วก็พา mineral หรือเกลือแร่ลงมาด้วยเนี่ยเราก็ยังมองว่าเป็นแร่ธาตุที่สะอาดนะครับเพราะว่าสะอาดในความหมายของเราก็คือมันไม่คงไม่สะอาดเหมือนสะอาดห้องแลบหรือสะอาดแบบปลอดจากเชื้อโรคหรอกแต่ว่ามันเป็นการสะอาดแบบไม่หมักหมมนะครับไม่ใช่ว่าหยิบจับดินจากจุดที่ช้างกินหรือนอนหรือถ่ายเป็นระยะเวลานานนะครับก็เป็นเรื่องราวของการพบเจอ แร่ธาตุนะครับในซอกหิน สังเกตแม่โมลาไม่หันหน้ามามาแม่คาปาไม่หันหน้ามาเลยนะครับมีความมุ่งมั่นมากนะครับในการกินนะครับผมกำลังจะนำเสนอต่อสังคมคนที่รักช้างและเข้าใจนะครับว่า เอ่อ เกลือแร่หรือโป่งเกลือแร่นะครับที่ที่ช้างเจอก็ไม่ใช่แค่เจอบนภูเขานะครับในลำธารนะครับในน้ำตกนะครับก็จะมีเกลือแร่ที่เป็นประโยชน์กับช้างเช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่าการได้ติดตามชีวิตของน้องมิลินนะครับแม่โมลาแม่คาปาหรือว่าช้างของกลุ่มร่มแดนช้างเนี่ยก็จะคู่ขนานไปกับการเติมความรู้ความเข้าใจนะครับเราก็มีความสุขในการดูช้างแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเอ่อ เอ่อ อยากให้เห็นนะครับว่าเพจร่มแดนช้างเนี่ยเป็นเพจที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเติมแล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับสังคมคนรักช้างนะครับเพราะว่าเราจะได้เอ่อได้เห็นเรื่องราวต่างๆแบบมีความรู้นะครับแล้วก็มีภูมิแล้วก็เข้าใจในอีกมิติหนึ่งของตัวช้างและคนเลี้ยงช้างนะครับก็ขอขอบคุณนะครับใช้เวลาพูดยาวนิดนึงแข่งกับเสียงน้ำแล้วก็ เอ่อเป็นวิดีโอที่ไม่ได้ตัดนะครับไม่ได้ตัดต่อแต่ก็อยากให้เห็นวิถีชีวิตของควานนะครับในการเปิดโอกาสดูแลช้างด้วยนะครับแล้วก็ความฉลาดของช้างในการที่เราในการที่เขาจะสามารถเซนได้แล้วรู้ได้นะครับว่าสิ่งที่มีประโยชน์กับเขาในการหยิบจับกินเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็เรื่องของการหยิบจับกินดินหรือว่าเกลือแร่ต่างๆของช้างเป็นเรื่องปกตินะครับเพียงแต่ว่าความสะอาดของดินหรือเกลือแร่หรือว่าภูมิภูมิต้านทานของช้างเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปอยู่ๆเราจะไปจับงวงช้างแล้วบอกว่าห้ามห้ามห้ามอะไรทั้งหมดเลยอ่ะมันก็ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการหาจุดพอดีนะครับว่าเราจะ ให้ช้างได้แสดงพฤติกรรมทางธรรมชาติหรือว่าเราจะปกป้องเขาด้วย ความเข้มงวดระดับไหนนะครับแต่ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังมองว่าแหล่งเกลือแร่ที่เจอจากลำธารแล้วก็แหล่งเกลือแร่ที่เจอจากน้ำตกเนี่ยเป็นเกลือแร่ที่สะอาดนะครับไม่ได้มีการหมักหมมนะครับก็ ก็เราเข้าใจกันนะครับขอบคุณนะครับใช้เวลาเยอะเลยผมพูดยาวครับแต่ว่า เอาละเดี๋ยวดูตัวอย่าง เจอไหมเนี่ย แม่เขาฉลาดนะครับ แล้วก็แม่เขาเรียนรู้หมายถึงว่าแม่เขาทำทำกิจกรรมทำพฤติกรรมใดๆตัวลูกก็เรียนรู้และทำตามนะครับ ตอนนี้มิลินหายไปแล้วน่าจะ ปีนหน้าผาอยู่ครับ